ตรงนี้มันสะท้อนหรือมองอย่างไรถ้าไปดูนะในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยที่ตอนแรกคิดว่าคะแนนน่าจะมากกว่านี้ปรากฏว่าถ้าเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเหลืออยู่ หกพันแปดร้อย ประชาธิปัตย์นี่โอ้โหไม่ต้องบอกเลยเลือกตั้งครั้งที่แล้วหมื่นกว่ารอบนี้เหลือ สี่พันหนึ่งร้อย มันสะท้อนบอกอะไรถ้าจะใช้คำว่าประชาธิปัตย์ถึงเวลาสูญพันธุ์แล้วได้ไหมคะ
คือถือว่าเอาอย่างนี้ว่าส่วนที่เหลือคะแนนสองพรรคนี้ถ้าพออนุมานว่าคะแนนบริสุทธิ์
อ่าคะแนนบริ
หนึ่งหมื่นคะแนนเนี่ย
ค่ะ
นี่คือคะแนนที่เหลือ ที่ยิงไม่เข้า
ค่ะ
<laughs> ที่เอ่อที่ยิงไม่เข้าเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้นอกนั้นโดนยิงไปหมด
อืม
นะโดนยิงไปหมด คราวนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เหลืออยู่ สี่พัน กว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นคะแนน เอ่อเขาเรียกว่าคะแนนพรรคล้วนๆน่ะไม่ใช่คะแนนตัวบุคคลด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยประชาธิปัตย์เขาได้คะแนนพรรคในตรงนี้เนี่ยได้
ค่ะ
ประมาณ ห้าพันหกร้อยหกสิบเก้า คะแนนเอง
อืมหมายถึงคะแนนพรรคใช่ไหมไม่ใช่คะแนนเลือกอืม
ใช่ใช่อ่าใช่เที่ยวที่ผ่านมาตอนนี้แสดงว่าเหลือ
ค่ะ
สี่พัน กว่าเนี่ยเหลือต่ำกว่าฐานพรรคเก่าอีกอ่ะ
อืม
แสดงว่าคะแนนของคุณชินวรคะแนนส่วนตัวเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
เหลือ สี่พัน เนี่ย สี่พัน เนี่ยคะแนนระดับนายกอบตนะ สี่พัน เนี่ย
ค่ะ
ลงอบตก็ยังแพ้นะคะแนนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
ล้มเหลว และก็ตกต่ำแล้วก็ ประชาชนก็ให้บทเรียน จากเมื่อก่อนเนี่ยคะแนนประชาธิปัตย์เขตนี้ก็ต้อง หกหมื่น อัพ ผู้แข่งขันก็สักหมื่นวันนี้เหลือ
ค่ะ
สี่พัน เนี่ย
แล้วเป็นคะแนนพรรคด้วยอืม
ถือว่า ใช่ถือว่าหมดสภาพ แล้วก็
อืม
จากฟื้นเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ต้องถามผู้บริหารประชาธิปัตย์ชุดนี้ว่าเอาจุดอะไรอะไรมาขายอะไรเรียกศรัทธาคืนมานะครับ
ค่ะ
ส่วนพรรคประชาชน
อืม
เหลือพันก็ถือว่าเหลือน้อย เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งปีหกหกเนี่ยคะแนนตัวบุคคล
ค่ะ
คะแนนตัวบุคคลเนี่ยไม่นับคะแนนพรรคนะครับคะแนนตัวบุคคลก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
เอ่อคะแนนพรรคเนี่ย สองหมื่น กว่า
ค่ะ
นะครับคะแนนพรรคเนี่ย สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า
อืมรอบนี้เหลือ
เหลือ
หกพันแปดร้อย
พันเนี่ย
อืม
เออมันต่ำมาก อันนี้แสดงว่าพรรคประชาชนก็ต้องมาสรุปบทเรียน ว่า เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยทำไมคะแนน เทียบกับตัวบุคคลไม่เอาคะแนนพรรคเพราะคะแนนพรรคมันอาจจะเป็นเพราะเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ กระแสเลือกนายก มันก็อาจจะทำให้คะแนนมันสูงแต่ว่าเอาคะแนนตัวบุคคลมาเทียบเนี่ยยังต่ำกว่าคะแนนตัวบุคคล
ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้ว
หายไปเยอะอืม
ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่บอกว่าตัวบุคคลครั้งที่แล้วเนี่ยอ่อนเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวใหม่ แต่ว่าพอดูตัวใหม่คะแนนก็ต่ำกว่าอีกอันนี้พรรคประชาชนต้องไปสรุปบทเรียนว่ามันผิดพลาดตรงไหนครับ
ค่ะ